เราจะทำท่าอย่างนี้อ่ะ เราหันหา
มาเร็ว
แล้วก็
เอายังเนี่ย
เขาบอกให้หันมาเขามองไม่เห็น
อัดเปลืองนะเนี่ย
ก็ไม่เห็นดิมา
เอายังเนี่ย
ยามเราอยู่ร่วมกัน
ท่าอะไรวะ
เราช่วยเหลือกันเราจะจับมือกันนะคะสองข้าง แล้วก็พอทุกสุขปัญหาใดทุกสุขปัญอันนี้ให้หันมาละทุกสุขปัญหาใด แล้วทีนี้เราก็ให้จับมือกันหมดเลยจับข้างๆด้วยจับมือยกจับมือกันก้าวไปทีนี้พอบัญญัติรัก หันไปทางซ้าย
มิถุนา
บัญญัติ
โหพี่ก้อยทำสวยมาก
อ่ะพี่ก้อยทำอ่ะบัญญัติรัก เป็นแฉกๆนะตึงตึงตึงอย่างเงี้ยนะ ให้เรารักพระองค์ ให้เรารักก้าวเท้าด้วยให้เรารักพระองค์ใครไม่กล้าชูไปว่ามีปัญหา รักแร้หรือเปล่า ให้เรารักพระองค์ ด้วยสุดใจด้วยสุดใจสุดจิตด้วยสุดใจ อีกข้างสุดจิต สุดกำลังความคิด
ฉันจะไม่กล้าเต้นก็เพราะเนี้ย
แล้วก็บัญญัติพอบัญญัติรักก็จะเป็น
แย่งนิ้วแบบจับได้
ให้เรา ทีนี้พอเป็นคู่ รักตนเอง
โอ้ตายค่ะ โอ้ฉันยอมแพ้ ขอทั้งเพลง ขอทั้งเพลงรอบหนึ่งคู่เนี้ย
ลอง